เอานะครับแล้วก็ต้องขอสวัสดีชมท่านด้วยนะครับอยู่ผม Deity Hub นะก็ภายในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสคริปต์ map Arise Crossover นั่นเองนะครับผมก็โอเค ถ้าเกิดพร้อมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วกด subscribe ให้ด้วยนั่นเองนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมนะ let's go เอานะผมอย่างแรกเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีสคริปต์นะครับก็สามารถที่จะมาซื้อได้นะครับผมที่เว็บไซต์ของ dhub.pro นะครับก็ลิงก์เว็บนะครับผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description เลยนะครับผมซึ่งราคาสคริปต์นะครับราคาจะอยู่ที่110 บาทนะครับผมถาวรอัปเดตฟรีนะครับผมก็โอเค พอเราเข้าเว็บไปแล้วใช่ไหมครับทำการสมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินเรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับมาที่หน้าเติมเงินนะครับผมแล้วก็เลือกวิธีการเติมเงินนะครับที่คุณต้องการได้เลยนะครับจะมี2เปานะครับธนาคารหรือว่าจะเป็นคูปองก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของคุณเลยนะครับโอเคพอเราเติมเงินเสร็จแล้วใช่ไหมครับทำการมาที่หน้าร้านค้านะครับ แล้วก็สคริปต์เลือกนะครับผมเป็น map ของ Arise Crossover นะครับผม อันนี้นะครับกดซื้อมาได้เลยนะครับ พอเรากดซื้อมาแล้วใช่ไหมครับทำการไปที่รับสคริปต์นะครับผม แล้วก็เลือกเป็นในส่วนของ map Arise Crossover นะครับ แล้วก็กดคัดลอกสคริปต์มาได้เลยนะครับผม ก็โอเค ถ้าเกิดใครดูถึงตรงนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวภายในคลิปนี้นะครับผมจะทำการแจกสคริปต์ Arise Crossover นะครับผม เป็น key นะครับไว้ในคลิปนี้แหละนะครับผมลองน่าสังเกตดูนะครับว่าผมจะเอามาใส่ตอนไหนนะครับผมอาจจะขึ้นมาสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็หายไปนะครับก็สามารถจะเอา key ตัวนั้นเนี่ยนะครับมากรอกในช่องนี้นะครับผมแล้วก็กด redeem key ได้เลยนะครับผมเอาไปใช้งานได้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับก็โอเคโอเคนะครับพอเรารันสคริปต์เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมรูปร่างหน้าตา UI นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม พอเราเปิดไว้ในหน้าแรกนะครับคุณจะเจอกับหน้า general นะครับผมก็จะเป็นการ auto farm monster ปกติเลยนะครับผมให้คุณนะครับมาเลือก monster นะครับที่คุณจะฟาร์มนะครับผมในนั้นที่เนี่ยนะครับผมจะเลือกไป2ตัวนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตรง entity type นะครับก็เลือกได้นะครับว่าคุณเนี่ยจะฟาร์มเป็น monster ประเภทไหนนะครับผมถ้าเกิดว่าเรากด both เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นการฟาร์ม monster ทั้งที่เป็นประเภทแบบปกตินะครับแล้วก็เป็นบอสเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับต้องการฟาร์มแค่ตัวปกติอย่างเดียวนะครับคุณก็สามารถติ๊กแค่ normal ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการฟาร์มเป็นแค่บอสนะครับก็ติ๊กบอสไปนะครับผมแต่ว่าผมจะทำการฟาร์มทั้งคู่เลยนะครับก็ติ๊กโบไปนะครับแล้วก็เลือกเป็น interact นะครับว่าเวลาฆ่า monster เสร็จแล้วเนี่ยนะครับคุณจะทำการ arise มานะครับหรือว่า destroy เพื่อเอาพวก reward พวกนี้นะครับก็แล้วแต่คุณนะครับตัวนี้ก็ปรับได้เช่นกันนะครับแล้วก็เปิดได้เลยนะครับประมาณนี้ ตัวโปรนะครับก็จะค่อยๆวาร์ปไปฟาร์มแบบนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันฟาร์มช้าใช่ไหมครับคุณก็สามารถเลื่อนมาปรับตรงนี้ได้นะครับ setting แล้วก็ปรับความเร็วในการบินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณปรับเร็วไปเนี่ยนะครับเกมมันจะเตะได้นะครับก็ผมก็แนะนำว่าปรับประมาณสัก100 120อะไรประมาณนี้นะครับผมกำลังพอดีนะครับโอเค ต่อไปนะครับจะเป็น assistant นะครับผมอันนี้ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากจะฟาร์มแบบเลือก monster ใช่ไหมครับอยากฟาร์มเป็นเฉพาะตัวใกล้ๆใช่ไหมครับก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะครับสมมติว่าผมต้องการจะฟาร์มตัวในละแวกนี้ใช่ไหมครับก็สามารถจะเดินมาตรงนี้นะครับและกด Teleport to entity นะครับผมพร้อมกับ auto attack entity ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมก็จะมาฟาร์มตัวใกล้ๆให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้มันเลือกเป็น arise หรือว่า destroy ด้วยเนี่ยนะครับคุณสามารถกดเปิดตัวนี้ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตามที่เราเลือกไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ distance นะครับก็จะเป็นระยะห่างนะครับที่ตัวโปรเนี่ยนะครับผมจะ detect หรือว่าเลือกนะครับผม monster ที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะปรับระยะเท่าไหร่นะครับผมแต่เริ่มต้นเนี่ยผมปรับมาให้แล้วนะครับ350นะครับก็ประมาณนี้นะครับต่อไปเป็น shadows นะครับผมอันนี้ก็เป็นหมวดหมู่นะครับผมของตรงนี้เลยนะครับผมในกระเป๋าเราเนี่ยนะครับจะมีให้เลือกเป็น most damage นะครับก็คือ damage เยอะสุดนั่นแหละนะครับถ้าเกิดเรากดเปิดปุ๊บนะครับมันก็จะเลือกเป็นตัวที่ damage เยอะสุดให้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อไปเป็น Auto Sell Shadow นะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับผมเปิด Auto Farm ค้างไว้ใช่ไหมครับแล้วกดอะไรเนี่ยแล้วกระเป๋ามันเต็มใช่ไหมครับคุณสามารถที่จะ auto ขายได้นะครับผมแล้วก็เลือกได้นะครับว่าจะให้ขายเป็น rank ไหนนะครับผมจะมี rank พวก E D C B A แล้วพวกเนี้ยนะครับผมไล่ไปเรื่อยๆจนถึง M บวกเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี Ignore Lock Shadow นะครับก็คือว่าถ้าเกิดนะครับผมตัวไหนมันล็อกไว้ใช่ไหมครับมันก็จะไม่ขายนั่นเองนะครับก็คือจะไม่สนใจเลยนั่นเองนะครับต่อไปจะเป็นShadow Team Swap นะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับผมมีเซตลงดันหรือว่าเซตฟาร์มเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้เนี่ยนะครับผมในการตั้งทีมนะครับแล้วก็เปลี่ยนทีมได้นะครับสมมุตินะครับผมจะตั้งเซตนี้นะครับเป็นเซตเอาไว้ฟาร์มนะครับก็ตั้งว่าฟาร์ม เซตด้านนะครับแล้วกด save team ไว้นะครับโอเคทีนี้ผมต้องการจะ เลือกเป็นเซตเอาไว้สำหรับการลงดันใช่ไหมผมก็จะเลือกตัวนี้ตัวนี้ โอเคแล้วก็เอาเป็นโมนาดโอเค3ตัวนี้นะครับผมจะตั้งเซตนี้นะครับผมเป็นเซตลงดันนะครับผมก็ตั้งไปว่า dungeon นะครับแล้วก็กด save team นะครับโอเคทีนี้นะครับถ้าเกิดผมต้องการที่จะกลับไปเป็นเซตที่เอาไว้ฟาร์มนะครับผมแค่เลือกไว้นะครับเป็นฟาร์มเซตและกด instant swap shadow นะครับแค่นี้นะครับมันก็จะเลือกเป็นทีมที่เราตั้งไว้นะครับแล้วถ้าเกิดผมจะฟาร์ม dungeon ใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งเป็น dungeon แล้วก็กด instant swap shadow ได้เลยนะครับโอเคนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น dungeon นะครับผมในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น auto ลงดันนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะลง dungeon ใช่ไหมครับก็เลือกได้นะครับว่าคุณจะลง dungeon ไหนนะครับผมก็จะมีให้เลือกอยู่นะครับตรงนี้เลยนะครับผมแต่โดยปกติแล้วนะครับผมจะเลือกให้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เลือกได้นะครับว่าคุณจะลงใน rank ระดับไหนนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันครับเลือกไว้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่า dungeon มันเกิดใช่ไหมครับเนี่ยตอนนี้ dungeon มันเกิดอยู่นะครับผม dungeon dark dungeon spawn อยู่นะครับก็สามารถจะกดเปิด auto farm dungeon ได้เลยนะครับแล้วก็จะวาร์ปเข้า dungeon ให้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองดันกันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับพอเราเข้ามาดันแล้วใช่ไหมครับก็ run script ขึ้นมานะครับผมแล้วก็รอ map มันโหลดนะครับ ฟึบแค่นี้นะครับผมตัวโปรก็จะวาร์ปไปฟาร์มให้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไวไปเนี่ยก็สามารถปรับตั้งค่าตรงนี้ได้ครับให้มันฟาร์มช้าลงนิดนึงนะครับเผื่อแบบว่าเราฟาร์มแล้วมันโดนเตะอย่างเงี้ยนะครับผมโดนกันโปรมันเล่น นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้นะครับผมว่าเราจะ rejoin dungeon ไหมนะครับถ้าเกิดเราตั้งให้มัน rejoin ใช่ไหมครับก็เปิดตัวนี้ไว้นะครับผมจะ rejoin ด้วย gem หรือว่าโทเค็นก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Auto Dungeon นะครับผม โอเคนะครับผมส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น raid นะครับอันนี้ก็จะเป็น raid ของมดนะครับถ้าเกิดว่า raid มดเนี่ยนะครับมันเกิดที่ เกาะของ Solo Leveling ใช่ไหมครับมันก็จะทำการ warp ฟาร์มให้นะครับผมแล้วก็จะมีhop server นะครับก็คือถ้าเกิดว่า raid มันมาใช่ไหมครับแล้วเราเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเผื่อบางเซิร์ฟอื่นเนี่ยนะครับผมยังเคลียร์ไม่เสร็จนะครับก็สามารถที่จะกดเปิดฟังก์ชันนี้นะครับผมแล้วก็ให้มัน warp ไปตี raid ต่อได้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ auto farm ant นะครับถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์บอสมดเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ต้องการที่จะเตรียมพลังน้องมันต่อใช่ไหมครับก็สามารถเปิดตัวนี้ได้นะครับแล้วก็เลือก maximum ได้นะครับว่าจะให้มันตีเฉพาะ monster เนี่ยนะครับผมที่เลือดขั้นต่ำประมาณเท่าไหร่นะครับก็ตั้งได้นะครับอันนี้ผมตั้งไว้เริ่มต้น 500,000 นะครับแล้วก็ interact เหมือนเดิมครับให้มันจับหรือว่าจะให้มันทำลายก็แล้วแต่คุณนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชัน raid นะครับต่อไปเป็นอัปเกรดครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเลือกอาวุธนะครับที่เราจะอัปเกรดได้นะครับผมแล้วก็เลือกว่าจะอัปเกรดด้วย gem หรือ ticket นะครับแล้วก็กด upgrade item นะครับผมจะเป็นไอเทมของตรงนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น shop นะครับอันนี้ก็เช่นกันครับผมไม่มีอะไรมากครับเป็นการซื้อของเฉยๆนะครับผมเพียงแค่เรากดคลิกนะครับมันก็จะซื้อให้เลยนะครับซื้อที่ไหนก็ได้ในเกมนะครับผมไม่ว่าคุณยืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับก็สามารถกดซื้อได้เช่นกัน นะครับแล้วก็ webhook นะครับอันนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดลึกมากนะครับผมจะโชว์ตัวอย่างนะครับ webhook ให้นะครับว่ามันขึ้นมาประมาณไหนนะครับ ก็โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็น miscellaneous นะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจะมี project name นะครับผมก็ถ้าเกิดสังเกตนะครับชื่อบนหัวผมตอนนี้นะครับจะเป็นชื่อว่า protected by Deity Hub นะครับผมแล้วก็ในแท็บตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมก็จะขึ้นว่าเป็น protect by Deity Hub นะครับผมก็ประมาณว่าถ้าเกิดเราเปิดฟังก์ชันนี้ไว้เนี่ยนะครับผมแล้วเราเนี่ยนะครับผมไปแชร์จอให้เพื่อนดูหรือว่าไปไลฟ์สดเล่นโปรอะไรเงี้ยนะครับคนก็จะไม่เห็นชื่อเรานะครับว่าในเกมมันชื่ออะไรจริงๆชื่ออะไรนะครับผมเขาจะได้แคปไป report ไม่ได้นั่นเอง นะครับแล้วก็จะมีลบหมอกนะครับผมแล้วก็ ESP player นะครับอันนี้นี่นะครับผมตกไปนิดหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น player นะครับอันนี้ก็จะเป็นการวาร์ปไปหา player นะครับเลือกผู้เล่นอยู่ในเซิร์ฟเรานะครับแล้วก็กด teleport ไปได้นะครับหรือว่าจะกดดูได้นะครับว่าเขาทำอะไรอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีบิน นะครับเอาไว้บินข้ามเกาะอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมปรับความเร็วได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี remove dash cooldown นะครับปกติเวลาเรากด dash ใช่ไหมครับมันก็จะมี cooldown อยู่ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรากด remove ไปนะครับแล้วกด Q รัวๆเห็นไหมเราก็จะ dash ได้รัวๆนั่นเองนะครับผมแต่นี่ผมเปิด walk speed อยู่อะ แบบนี้นะครับเห็นไหมก็ dash ได้รัวๆเลยนะครับแล้วก็จะมี walk speed นะครับก็คือวิ่งไวแล้วก็กระโดดสูงนั่นเองนะครับประมาณนี้ โอเคแล้วก็จะเป็น mount นะครับผมอันนี้จะเป็นสัตว์ขี่นะครับถ้าเกิดว่าสัตว์ขี่ตัวไหนมันเกิดใช่ไหมครับแล้วเราต้องการที่จะไปจับนะครับแล้วก็เลือกได้นะครับว่าเราต้องการที่จับตัวไหนบ้างนะครับผมประมาณนี้ตอนนี้อัปเดตมาเยอะมากนะครับแต่ก็โปรผมก็จะเลือกให้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้แล้วก็กด auto capture mount ได้เลยนะครับผม ถ้ามันช้าก็เราก็ไปปรับตรงนี้เอานะครับ โอเค โอเค นี่นะครับผมก็จะเป็นตัวหาตัวเหี่ยวอะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ได้เล่นนานแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี ignore own นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเรามีสัตว์ตัวนั้นแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะไม่มาเก็บให้นั่นเอง นะครับผม แล้วก็จะเป็น teleport นะครับ อันนี้ก็เอาย้ายเกาะเหมือนเดิมนะครับผม นี่เลือกได้ว่าจะไปเกาะไหนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สุดท้ายนะครับจะเป็น setting นะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนที่ผมแสดงไปต้นคลิปเลยนะครับ ก็คือตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะปรับความไวในการวาร์ปเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นการย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือจะเป็นการ rejoin เซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับ เผื่อเราแบบอยากย้ายเซิร์ฟอะไรเงี้ยนะครับ ก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวได้เลยนะครับ แล้วก็ set FPS cap นะครับ ก็คือว่าเซตนะครับว่าจะให้ตัวเกมเนี่ยนะครับมารัน FPS เนี่ยมากสุดที่เท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่เปิดฟาร์มหลายจอนะครับก็ปรับให้เหลือสักประมาณ 10-15 ก็ได้ประมาณเนี้ยนะครับผมก็จะกินทรัพยากรน้อยกว่านะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดจอเดียวอยู่แล้วเนี่ยก็เปิดไปเต็ม max ไปเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็น white screen นะครับก็คือจอขาวนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดเอาไว้ใช่ไหมครับผมแล้วพับจอเนี่ยนะครับหน้าจอเกมคุณก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับผมมันจะทำการ ลดการทำงานนะครับผมของ GPU ของคุณนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น Custom Switch Server นะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับมีเพื่อนนะครับที่ใช้สคริปต์เดียวกันนะครับ Deity Hub แล้วก็ต้องการที่จะจอยไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนคุณใช่ไหมครับคุณสามารถที่จะให้เพื่อนของคุณเนี่ยกด copy server job ID มานะครับแล้วมาใส่ช่องนี้นะครับผม แล้วก็กด switch server ได้เลยนะครับคุณก็จะวาร์ปไปหาเพื่อนคุณแล้วนั่นเอง นะครับแล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนทีมนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับความสวยงามไม่เฉย นะครับผม แล้วก็จะเป็นการปรับความโปร่งใสของ UI นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสคริปต์ Arise Crossover นะครับค่าย Deity Hub นะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับผมก็เป็นอัปเดตล่าสุดแล้วนะครับผมก็อัปเดตให้อยู่เรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ทิ้งเกมนี้ไปไหนนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ นำสคริปต์เนี่ยนะครับมาใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับก็โอเคแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดว่าต้องการให้ผมเพิ่มเติมอะไรเนี่ยนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนั่นเองนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again เจนครับบ๊ายบาย